ตู้เสี่ยวเซินอยู่ที่โบสถ์โบราณสถานเดียวทางตะวันตกของเมืองนะ จะต้องช่วยปกป้องตู้เสี่ยวเซินแทนฉันให้ได้ล่ะ เสี่ยวเซิน ตึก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 ฟุบ นึกอยู่แล้ว ว่าแกจะต้องมา เป็นไงล่ะ ร่างแยก ชอบของขวัญที่ฉันเตรียมไว้ให้หรือเปล่าล่ะ เซิน แกทำอะไรกับเธอ ใจเย็นๆ แวบ ฉันก็แค่ให้เธอกินยาพิษที่ฉันปรุงขึ้นมาเองก็เท่านั้น นี่แกกล้า ฉันขอเตือนว่าอย่าทำอะไรบุ่มบามจะดีกว่า เพราะมีแค่ฉันเท่านั้นที่รู้ว่ายาถอนพิษอยู่ที่ไหน แต่แกทำให้ฉันอารมณ์เสียแล้วก็ ฉันสามารถส่งกระแสจิตไปให้ร่างแยกทำลายยาถอนพิษได้นะ ถ้าหากที่หมอนี่พูดเป็นความจริงแล้วก็ แกไม่เหลือเวลามาให้สงสัยแล้ว ดูคนรักของแกกำลังเหม่อลอยนั่นสิ ตึง เอ๊ะ ตูม ฟุบ ถ้ายังใช้พลังอยู่แบบนี้ ฉันจะทำลายยาถอนพิษซะ ตูม เพราะฉะนั้นแกควรเชื่อฟังฉันกว่านี้นะ <laughs> ไม่อย่างนั้น ตู้เสี่ยวเซินคงได้เลือดออกทั้ง7ช่องทางแน่ จากนั้นก็เน่าตาย ถ้าแกจะแก้แค้นเรื่องเมื่อตอนนั้น ก็ให้มันลงที่ฉันสิ มันไม่เกี่ยวกับยายนั่นเลยสักนิดหนึ่ง ฟิวฟุบอะ <coughs> แกรู้ไหมว่าฉันรอเวลานี่มันนานแค่ไหนกัน เพราะแก ฉันถึงได้ถูกเนรเทศให้ไปอยู่ทางทิศเหนือ แถมยังถูกดูถูก เพื่อจะได้เอาคืนแก ฉันไม่สนใจว่าจะต้องสูญเสียอะไร เพื่อให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น และฉันจะค่อยๆขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำตระกูลบลูลิงตัน ทุกอย่างที่ฉันทำใน2 ปีที่ผ่านมา ก็เพื่อวันนี้ ฉันไม่ได้สนใจกับทุกอย่างของแกเลยสักนิด รีบเอายาถอนพิษให้ตู้เสี่ยวเซิน แล้วแกจะจัดการกับฉันยังไงก็ได้ ไม่อย่างนั้น ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่ <laughs> ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแกจะตกต่ำถึงเพียงนี้ เพราะผู้หญิงคนเดียว เอ๊ะ ไม่ต้องห่วง นอกจากฉันจะไว้ชีวิตตู้เสี่ยวเซินแล้ว ฉันยังจะให้เธอได้เห็นแกตายต่อหน้าต่อตา <laughs> และการตายของแกนั้น จะกลายเป็นภาพติดตาของเธอไปตลอดชีวิต ดูจากท่าทางของมันแล้ว มันคงไม่มีทางปล่อยเสี่ยวเซินไปแน่ ฆ่ามันเลยดีกว่า แต่แกจะทำยังไงถึงจะได้ยาถอนพิษมาแล้ว บ้าจริง ได้เวลาแล้วบึก <coughs> พรุบ <laughs> งับ สึอา <coughs> ทุย <laughs> ไม่นึกเลยว่ารสชาติจะดีขนาดนี้ เกือบกลืนลงไปแล้วล่ะสิ <laughs> ไอ้โรคจิต ตกลงแก ฟุบ ดูสิ แม้จะพูดไม่ได้ แต่พอเห็นว่าแกกำลังถูกทำร้ายแต่ก็ยังมีการตอบสนอง มานี่บอกลากันสักสิ เพราะอีกไม่นานแกก็ต้องตายแล้ว ติ้งเอ๊ะ เสี่ยวเซิน อย่าร้องสิ ยายถั่วงอกของฉัน อี เอ๊ะ เป็นไปไม่ได้เมื่อกี้ยายนั่นพูดกันเหรอ ไม่มียาถอนพิษหรอกนะ ฆ่าก็ซะ เอ๊ะ ฟุบ เพื่อปกป้องแก ยายนั่นถึงกับยอมพูดโกหก ไม่สนชีวิตตัวเองแล้วหรือไงกัน แล้วแกมีอะไรมาพิสูจน์ว่าแกมียาถอนพิษจริงๆ แกไม่คิดจะปล่อยใครไปสักคนตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เดิมทีฉันจะเอามันออกมาทำลายต่อหน้าแกก่อนที่แกจะตายสักหน่อย <laughs> เพื่อให้แกลิ้มรสถึงความสิ้นหวังที่แท้จริง แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะยังไงการทำลายมันก็ใช้เวลาแค่เสี้ยววิฟุบ เอ๊ะ ฟุบฟิว ตอนแรกฉันก็แค่จะลองทดสอบแต่ไม่นึกเลยว่าแกจะโง่จริงๆฟุบ ในเมื่อยาถอนพิษอยู่กับตัวแก มันก็ค่อยง่ายหน่อย เพราะการจะแย่งมันมาจากมือของแกมันใช้เวลาแค่ 0.1 วิเท่านั้น ลั่วอี้ ฟุบ ฟิวคลืดพวพว ฉันจะให้แกต้องชดใช้กับสิ่งที่แกทำลงไปก่อนหน้านี้ทั้งหมด ยังแกน่ะเหรอ <laughs> ตูม <laughs> มันจบแล้ว เอ๊ะ ทำไม ฟุบ ทั้งที่ฉันหยุดการเคลื่อนไหวของแกไปแล้ว ความสามารถของฉันสามารถตัดทุกอย่างได้ และยังสามารถเปลี่ยนตัวเองให้เป็นใบมีดได้ อย่างแกน่ะเหรอจะหยุดฉันได้นะ ฟุบ อย่าคิดว่าแค่นี้จะชนะ เพราะที่แกได้ไปเมื่อกี้มันไม่ใช่ยาถอนพิษของจริง สุดท้ายคนที่ชนะ ก็ยังเป็นฉันอยู่ดี ไม่มีอะไรเลย เจ้าหมอนี่มันเก่งเรื่องหลอกลวง ฟุบ ไม่มีเวลาจะมาลังเลแล้ว แม้จะมีแค่ความหวังอันน้อยนิด เราก็ต้อง ฟุบ ฟิวพรึบ ทำไมถึงบอกกับฉันว่าไม่มียาถอนพิษละยายโง่ คิดจะปล่อยให้ฉันต้องอยู่คนเดียวหรือไง ฉันจะทำแบบนั้นได้ยังไงกัน อีฉัน ดีจริงๆ ดูเหมือนว่ายาถอนพิษนั่นจะเป็นของจริง โชคดีเหลือเกิน ที่ฉันไม่ยอมแพ้ไป อี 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 ไม่ ไม่นะ ไม่นะ อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวสิอี ท่านวิว ท่านวิวล่ะ ทางนั้น บัดซบ ท่านวิวถูก แต่ว่าโลเปเตอร์เองก็ล้มลงแล้ว เหลือแค่นักล่าแวมไพร์หญิงคนนั้น อี อี ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกับนาย ฉันก็ถูกนายช่วยมานับครั้งไม่ถ้วน เพราะฉะนั้น ครั้งนี้ ถึงตาฉันต้องเป็นฝ่ายปกป้องนายบ้างแล้ว ฆ่าเธอเลย ฟุบ นี่มันเวทมนต์ทุกคนระวัง ฟิวตูม เขาแค่ทักษะธรรมดา ทุกคนอย่าไปกลัว ใช่ นอกจากจะช่วยให้พรกับรักษาแล้ว เวทมนต์ของแม่มดก็ไม่ได้แข็งแกร่งเท่าไหร่ ดังนั้น ฉันจึงขอยืมดาบจากพวกนายยังไงล่ะ บาดแผลที่อี้ได้รับ ฉันจะขอเอาคืนในทุกดาบเลย บัดซบ ฟุบ ตึกตึกตึก อี้เสี่ยวเซินอย่าเป็นอะไรไปนะ รอฉันก่อน พลุ อี้ เพลง อี้ อี้ เราจะต้องอยู่ด้วยกันตลอดไปนะ ตึกทั้งหมดเป็นความผิดของเรา ถ้าหากเราแข็งแกร่งมากกว่านี้แล้วก็ ทุกคนคงไม่ต้องตาย เสี่ยวเซินนี่เธอ ฉันพยายามเต็มที่จะรักษาอี้ด้วยเวทมนต์แล้ว แต่มันก็ล้มเหลว อันที่จริง ฉันคิดว่าจะใช้เวทมนต์ช่วยอี้ตั้งแต่ที่เห็นเขาล้มลงไปแล้ว แต่กลับไม่ได้ผล ไม่รู้จะทำไมเหมือนกัน รบกวนนายช่วยรีบพาเขาไปยังที่ปลอดภัยจะได้ไหม ใช่แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการช่วยอี้ งั้นเราต้องรีบแล้ว พวกเรา ฉันจะอยู่ที่นี่ พูดอะไรของเธอนะ คนที่อี้ต้องการมากที่สุดในตอนนี้ก็คือเธอ ฉันจำเป็นที่ต้องอยู่ที่นี่เพื่อเก็บกวาดสถานที่แห่งนี้ เรื่องที่วิวตายจะปล่อยให้ถูกเผยแพร่ออกไปไม่ได้ หากเราไม่ระวังจะทำให้มีข่าวลือแพร่ออกไปได้ว่าอี้มีปัญหาคนในเผ่าพันธุ์เดียวกัน หรือไม่ก็ฉันที่เป็นนักล่าแวมไพร์ได้ฆ่าผู้นำของตระกูลบริงตัน มันจะส่งผลกระทบต่อแผนการต่อรองเจรจาของพวกเรา และเรื่องที่อี้บาดเจ็บ หวังว่าเราจัดการมันเองได้ โดยไม่ให้คนอื่นสงสัย เสี่ยวเซิน สรุปแล้ว ฝากนายด้วยนะ <laughs> เธอเป็นอะไรไป ฉันไม่เป็นอะไร อาจมีทหารกำลังมาที่นี่อยู่อีก นายรีบไปเถอะ พาอี้ออกไป เธอไม่ไหวจริงๆด้วยฉัน เลิกพูดมากได้ละ พวกนายรีบไปจากที่นี่เถอะ ที่นี่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเอง คุณคือ ฉันจะเป็นใครไม่สำคัญ ที่สำคัญคือพวกเธอต้องการความช่วยเหลือจากฉัน เขาเป็นคนที่ไว้ใจได้จริงๆ เพราะได้รับความช่วยเหลือจากเขา ฉันถึงหนีออกมาได้ ไว้ฉันจะเล่ารายละเอียดให้ฟังทีหลังนะ ขอบคุณนะ เอ๊ะ ตึกตึกตึก ก๊อกก๊อกท่านหลัวเต๋อ มีอะไร ท่านยามาค่ะ กำลังรออยู่ในห้องรับแขก เวลานี้เนี่ยนะ มีเรื่องอะไรกันแน่ เข้าใจแล้ว ฉันจะไปต้อนรับเดี๋ยวนี้ สวัสดีครับท่านยา ไม่ทราบว่าท่านมาที่นี่เพราะเหตุอันใดหรือครับ ลั่วอี้ไปไหนล่ะ วันนี้น้องชายของผมไปที่สภา เกรงว่าตอนนี้น่าจะยังกำลังทำหน้าที่อยู่ละมั้งครับงั้นเหรอ แต่ว่าเขาออกจากสภาไปตั้งแต่พลบค่ำแล้วนะ ฉันจะไม่อ้อมค้อมแล้วนะ เขากำลังยุ่งกับหน้าที่การงาน หรือกำลังยุ่งอยู่กับนักล่าแวมไพร์หญิงกันแน่ ในฐานะพี่ชาย เธอจะไม่รู้อะไรเลยจริงๆน่ะเหรอ ท่านหมายความว่ายังไงครับ หากท่านจะตั้งข้อหาใดๆเกี่ยวกับน้องชายของผม ก็ขอให้ท่านแสดงหลักฐานก่อนด้วยนะครับ ฉันนี่แหละหลักฐาน เรื่องเป็นมายังไงครับ ที่เขายังไม่กลับมา เพราะเขาติดกับแผนการของผู้นำตระกูลบลิงตัน และกำลังไปช่วยนักล่าแวมไพร์หญิงที่ชื่อตู้เสี่ยวเซิน ทั้งหมดนี้ฉันเห็นกับตา หากข้อมูลนี้ถูกเปิดเผยย่อมจะทำให้เกิดความขัดแย้ง และตระกูลโลเปเตอร์มีแนวโน้มที่จะต้องเผชิญกับการสลายตัว ท่านน่าจะรู้ถึงความรุนแรงของเรื่องนี้มากกว่าใครนะ แต่ท่านก็ยังปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นเหรอครับ เปล่า จุดประสงค์ที่ฉันมาหาเธอก็เพราะต้องการแก้วิกฤตนี้ ปัง คฤหาสน์ของตระกูลโลเปเตอร์อยู่ไกลเกินไป คงต้องให้อี้พักอยู่ที่นี่ก่อน ที่นี่มัน บ้านเก่าในซากปรักหักพังหลังสงครามนะ แม้ฉันจะรู้ว่านี่มันอาจจะแค่น้อยนิด แต่อี้เสียเลือดมากเกินไป หากเราปล่อยไว้ ไม่ทำอะไรเลยไม่ได้ เอ๊ะ นายดูอี้ไปก่อนนะ ฉันจำได้ว่ามีสลัมอยู่ใกล้ๆแถวนี้ ฉันจะไปดูสักหน่อย พอจะมีหมออยู่ที่นั่นไหม เดี๋ยว เสี่ยวเซิน <coughs> ว่าแล้วเชียว วิวปรุงยาถอนพิษไม่ได้สมบูรณ์ แม้จะดื่มมันเข้าไปแล้ว ก็ไม่อาจถอนพิษที่อยู่ข้างในตัวเราได้หมด ไม่อย่างนั้นเราคงจะให้เลือดกับอี้ได้เหมือนที่สิ้นให้ ฟุบ ไม่ได้ผล เวทรักษาก็ใช้การไม่ได้ โถ่ย อาจจะต้องรีบหาหมอให้เจอก่อนที่จะหมดแรง